While I stand, you never stand alone.
อืมอืม เฮ้ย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  ไม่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  ไม่นะ ต้องเลือดเต็มไหมเนี่ย หาตัวมันไม่ค่อยเจอเนี่ยปัญหา อุ้ย โอ้โห มึง เอาดื้อๆอย่างนี้เลยเหรอวะ อืม เพื่อความปลอดภัยกินไว้ก่อน อุ้ย แม่งอันตรายชิบหายตัวนี้ มึงจะกินเพิ่มเลือดให้ไหม เรียบร้อยไป เพื่อนวิ่งค้างเลย นี่ไอ้กระป๋องเนี่ยเห็นป่ะโอ้ฟิตฟิตฟิตต่อยหินด้วย